สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ สำราญ รหัสนักศึกษา 631502210 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพาทำข้อสอบในเรื่องของเซตค่ะ
ในส่วนของข้อแรกนะคะ โจทย์กำหนดให้ a เป็นจำนวนจริง และ s เท่ากับเซตของ x โดยที่ x ลบ2เท่ากับ a เมื่อ absolute a ลบ1เท่ากับ 2 เซตของ S นะคะ เป็นสับเซตของเซตในข้อใดค่ะ เราก็จะเริ่มจาก การแทนค่านะคะใน absolute ก็จะเป็น x ลบ2เท่ากับ a นะคะ ตามโจทย์ นำ x ลบ2เท่ากับ a นะคะ มาแทนค่าใน absolute a ลบ1เท่ากับ 2 ก็จะได้เป็น x ลบ2ลบ1เท่ากับ 2 ใส่แอปตรงนี้ ใน absolute นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดเป็น x ลบ3เท่ากับ 2 พอถอด absolute ออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 2 ฝั่ง เราต้องแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ก็จะเป็น x ลบ3เท่ากับลบ2 x เดียวจะเท่ากับ 1 ในส่วนของอีกฝั่งนะคะ จะเป็น x ลบ3เท่ากับ 2 x เดียวก็จะเท่ากับ 5 ดังนั้นนะคะ s มีค่าเท่ากับ 1 แล้วก็ 5 ตัวนี้ S นะคะ เป็นสับเซตของเซตในข้อใด แล้วก็มาดูช้อยนะคะว่าข้อใดมีเลข 1 แล้วก็เลข 5 อยู่ด้วยกัน นั่นก็คือข้อ 1 นะคะ ที่จะมีเลข 1 แล้วก็เลข 5 ช้อยก็จะเป็นข้อ 1 ค่ะ ในส่วนของข้อ 2 นะคะ โจทย์กำหนดให้ A แทนเซตของจำนวนคี่ที่มีค่ามากกว่า 4 แต่น้อยกว่า 14 ส่วนของ B นะคะ แทนเซตของจำนวนเฉพาะที่มีค่ามากกว่า 4 แต่น้อยกว่า 14 จำนวนในข้อใดเป็นสมาชิกของ A ลบ B นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตัว A ก่อน A กำหนดมาว่า เป็นเซตของจำนวนคี่ที่มากกว่า 4 แต่น้อยกว่า 14 เครื่องหมายเท่ากับก่อน มากกว่า 4 นะคะ ก็จะเป็น 5 ในส่วนของเลขคี่นะคะโจทย์กำหนดว่าเลขคี่ 5 7 9 11 แล้วก็ 13 ค่ะ โจทย์บอกว่าน้อยกว่า 14 นะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น 13 ในส่วนของ B นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 4 แต่น้อยกว่า 14 ตัวแรกก็จะเป็น 5 7 11 แล้วก็ 13 จำนวนในข้อใดเป็นสมาชิกของ A ลบ B นะคะ A ลบ B คือเอา A ไม่เอา B นะคะ เอาที่อยู่ใน A ไม่เอาที่อยู่ใน B เราก็จะตัดตัวที่มันซ้ำกันนะคะ ตัด 5 ตัด 7 11 แล้วก็ 13 แล้วก็จะเหลือตัวนี้นะคะ คือเลข 9 แล้วก็มาดูช้อยนะคะ ข้อไหนมีเลข 9 ข้อ 3 เราก็ตอบข้อ 3 ได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ โจทย์กำหนดให้เซตของ A มีค่าเท่ากับ 1 2 3 6 ถ้า A union กับ B นะคะ จะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 8 และถ้า A นั้น intersect กับ B จะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 แล้วก็ 3 โจทย์จึงถามนะคะว่า แล้ว B คือเซตในข้อใด อย่างแรกนะคะ เราก็จะวาดรูปของเวนออยเลอร์ก่อนนะคะ ก็คือวงกลม 2 วงซ้อนกัน วงที่ 1 อันนี้วงที่ 2 วงแรกนะคะให้เป็น A แทนด้วย A วงที่ 2 เราจะแทนด้วย B เขากำหนดให้นะคะว่าถ้า A intersect B จะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 แล้วก็ 3 ตรงที่ intersect กันนะคะ คือตรงกลาง ตรงกลางต้องเขียนเลข 1 แล้วก็เลข 3 แล้วก็โจทย์ให้มาว่าเซต A นะคะ มีค่าเท่ากับ 1 2 3 6 ตรงนี้ ซึ่งเราเขียนเลข 1 กับเลข 3 ไปแล้ว ก็จะเหลือเลข 2 ตัวก็คือเลข 2 แล้วก็เลข 6 นะคะ แล้วโจทย์ก็ให้มาว่าถ้า A union กับ B จะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 2 3 4 6 8 เราก็จะมาใส่ในส่วนของ B นะคะว่าในส่วนที่มันยูเนียนกันเราเหลือตัวไหนบ้าง ในส่วนของ B นะคะ 1 เราเขียนไปแล้ว 2 เขียนไปแล้ว 3 เขียนไปแล้ว เหลือ 4 4 เขียนแล้ว 6 เขียนแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเลข 8 นะคะ ตัวนี้ แล้วนะคะ โจทย์ถามว่า B คือเซตในข้อใดนะคะ เราก็จะมาดูวงของ B วงของ B จะมีเลข 1 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 8 4 ตัวนี้นะคะ จะตรงกับช้อยในข้อ 1 นะคะ เราก็จะวงกลมในข้อ 1 ว่าข้อ 1 ถูกต้อง ข้อ 4 นะคะ โจทย์กำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 2 แล้วก็ 3 ในส่วนของ B นะคะ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 เท่ากับ 0 จงแสดงว่าเซต A นั้นเท่ากับเซต B ค่ะ เซต A เขาให้มาแล้วคือ 2 กับ 3 เราก็จะมาหาค่าในส่วนของเซต B นะคะ แล้วก็จะแยกตัวประกอบของ B A เท่ากับเซตของ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็จะมาแยกตัวประกอบในส่วนของ B นะคะ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 เท่ากับ 0 แยกตัวประกอบออกมานะคะ เป็น 2 วงเล็บก็จะได้เป็น x ลบ 2 คูณกับ x ลบ 3 เท่ากับ 0 ดังนั้นนะคะ x จึงมีค่าเท่ากับ 2 หรือแล้วก็ 3 เพราะฉะนั้นนะคะ b จึงมีค่าเท่ากับเซตของ 2 แล้วก็ 3 จึงสรุปได้ว่าเซตของ A นะคะ เท่ากับเซตของ B ค่ะ ข้อ 5 นะคะกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 1 2 4 5 แล้วก็ 6 B นะคะเท่ากับเซตของ 2 1 2 4 5 แล้วก็ 6 และ C นะคะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 2 4 5 5 6 7 6 โจทย์ถามว่านะคะ จงหาว่าเซตใดบ้างที่เท่ากันนะคะ เราก็จะมาดูจากเซตของ A ก่อนนะคะ เซต A มีสมาชิกคือ 1 1 2 4 5 6 เซตของ B นะคะ เท่ากับ 2 1 2 4 5 6 จะเห็นได้ว่านะคะ A นั้นมีค่าเท่ากับ B เพราะว่าสมาชิกทุกตัวเหมือนกันเลย ตัวนี้ สมาชิกทุกตัวเท่ากัน พอมาดูในส่วนของ C นะคะ เราก็จะเห็นว่า เราจะมาสรุปตรงนี้กันค่ะว่า A ไม่เท่ากับ C เพราะว่า 7 ที่อยู่ใน C นะคะ ไม่เป็นสมาชิกใน A แล้วก็ B นั้นไม่เท่ากับ C เพราะว่าสมาชิกของ 7 ใน C นั้น ไม่เป็นสมาชิกของ B เหมือนกันค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าเซตใดบ้างที่เท่ากันนะคะ ก็จะมีเซตของ A แล้วก็เซตของ B ที่เท่ากันค่ะ